แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม เมื่อวาน VIP เข้าตัวเน้น หนึ่งหก นะครับผม ตามต่อวันนี้วิ่งรูดสองครับผม ตัวเน้น สองหก กับ สองเจ็ด นะครับ รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่ครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ก็มาสรุปผลนะครับผมสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนครับ สำหรับผลของเมื่อวานนะครับผม นอยปกติกับ VIP นะครับผม ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม เมื่อวานรอบปกตินะครับผมออก เก้าเจ็ดสี่ กับ เก้าสาม ก็หลุดไปครับ VIP ครับผม เจ็ดหนึ่งหก กับ สี่แปด ครับผมรอบนี้ก็จะเข้าที่ หนึ่งหก นะครับผมเป็น สอง ตัวเน้นด้วยนะครับผมรอบ VIP นะครับผมเข้า หนึ่งหก สอง ตัวบนครับเป็น สอง ตัวเน้นด้วยนะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็นสองครับผม วิ่งรูดสองนะครับสี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้นะครับผมห้าหกสองเจ็ดครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมห้าหกสองเจ็ดนะครับมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผม แล้วเราก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสองครับผมสี่ตัวห้าหกสองเจ็ดนะครับเราก็จะตัดสามตัวได้ห้าหกสองครับผม ห้าหกสองนะครับผมกับหกสองเจ็ดครับผม สองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นวันนี้ครับผมสองห้าครับผม สองหกนะครับ แล้วก็สองเจ็ดครับผม ส่วนตัวกันวันนี้ก็จะได้ห้าหกนะครับผม ห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็หกเจ็ดครับผม เรามีสองตัวเด่นนะครับผมสองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับผมวันนี้เราก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม สองห้าก็จะแปลงเป็นห้าห้านะครับผม สองหกก็หกหกครับ ก็สองเจ็ดก็จะได้เจ็ดเจ็ดนะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผม ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม วันนี้ได้วิ่งลูกสองครับผม สี่ตัวห้าหกสองเจ็ด สามตัวห้าหกสองกับหกสองเจ็ดครับผม วิ่งรูดสองนะครับสี่ตัวห้าหกสองเจ็ดสามตัวห้าหกสองกับหกสองเจ็ดครับผม สองตัวเด่นนะครับสองห้าสองหกสองเจ็ดตัวกันเป็นห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดครับผม ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดครับ อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับสองห้าสองหกสองเจ็ดตัวกันเป็นห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดครับผม ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดครับ อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมสามตัวแอดก็จะขอเน้นที่หกสองเจ็ดครับผม สามตัวหกสองเจ็ดนะครับผมสองตัวสองหกกับสองเจ็ดครับผม สำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่สามตัวนะครับผมหกสองเจ็ดนะครับสองตัวสองหกกับสองเจ็ดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ